สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็กลับมาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยอีกเนาะค่ะ เจ๊ตาจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนาเนาะค่ะ จะเป็นแนวทางของดารามาดามเด้อค่ะ ของมาดามคำนวณค่ะ ของวันที่ 11 เนาะ ไปตามกันเบิ่งค่ะพี่น้อง ไปลุ้นวันที่ 11 วันศุกร์ เมษา 2 ทุ่มครึ่งค่ะ ของมาดามคำนวณ เอาไปเบิ่งพิจารณากันค่ะ ดอกไม้ก็หอมหอมเด้อพี่น้อง ส่งไปทางจอเด้อค่ะ อินทวาอย่างหอมเลย ก่อนจะไปเบิ่งแนวทางเนาะ เบิ่งอินทวาหอมหอมสีขาว ไปเบิ่งแนวทางของมาดามคำนวณกันค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นแนวทางของมาดามคำนวณค่ะ มาดามคำนวณเพิ่นเข้าเด้อค่ะ วันที่ 9 แต่ว่าก็บ่เข้าตัวเน้นตัวเจาะเพิ่นเลยเด้อค่ะ แต่ว่าเป็น 75 เนาะ วิ่งก็ 7 75 ลาวพัฒนาออก 57 เนาะค่ะ ก็ถือว่าดังว่าปังอยู่เนาะ ถือว่าโอเค เอฟซีเพิ่นเป็นจั่งใดแน่เนาะ มีไผได้ไผหมานเนาะ ไผได้ก็คอมเมนต์มาในเด้อ นำมาดามคำนวณ ไผโชคดีก็ดีใจนำเด้อค่ะ ผู้บ่ทันโชคดีก็ไปใหม่เนาะ บ่ทันได้ก็ไปใหม่ไปต่อเนาะค่ะ ไผได้ก็ดีใจนำเนาะ มาเบิ่งวันที่ 7 ของมาดามคำนวณเพิ่นค่ะ วันที่ 7 เพิ่นก็มานำกัน จับมือกันย่างมาไวๆ 81 เนาะค่ะ แต่ว่าบ่ได้จับคู่ใส่กันข้างล่างเพิ่น วันที่ 7 เนาะ ขึ้นบน 81 วิ่งรูดเนาะ เอามาเบิ่งตัวใหม่ของเพิ่นค่ะ วันที่ 9 เพิ่นก็เข้าไป ของมาดามคำนวณเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณมาดามคำนวณเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ มาดามคนสวย ดารามาดามเนาะ เพื่อนสาว ทั้งสวยทั้งใจดีเด้อ มาดามคำนวณเนาะค่ะ เว้าก็ม่วนเด้อ มาดามคำนวณ มาดามคำนวณ ลาวพัฒนา วิ่งรูด 4 กับ 5 ค่ะ 4 กับ 5 สองตัวสี่หาง 04 24 05 25 ค่ะ เบิ้ลก็จะเป็น 44 กับ 55 เนาะ สามตัวสามหางค่ะ 504 524 554 ค่ะ 11 เมษา 2568 ค่ะ ไปต่อกับมาดามคำนวณ วิ่งรูดก็อย่าลืม สายเบิ้ลก็อย่าลืมเด้อค่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ ไม่แน่นอน เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ เน้นเจาะเพิ่น 04 24 ค่ะ สามหาง สามตัว เน้นสองหาง 504 524 แคปหน้าจอค่ะ หน่อยๆ บ่ซั้นก็เขียน เขียนทันบ่ค่ะพี่น้อง เขียนทันบ่ เจ๊ตาจะเอาไว้ให้เขียนจักหน่อยเนาะ เพราะว่าเพิ่นสี่หางหนึ่ง หน่อยๆ เน้นๆ ของมาดามคำนวณ ไปต่อค่ะ ไปต่อ อ้าว แคปหน้าจอแล้วแล้วเนาะ ไปต่อกับเลขลับนางฟ้าค่ะ เลขลับนางฟ้าของเพิ่นวันที่ 9 เพิ่นก็เข้าไปตัววิ่งเนาะค่ะ เข้าตัววิ่งตัวรูดเข้าไป 9 เข้าไป 9 ตัววิ่งรูด เจ๊ตาลืมเขียนตัวนี้พี่น้อง ลืมเขียนหวยลาวที่ออกมื้อวันที่ 9 เนาะ 3357 79 795 เนาะค่ะ เลขเพิ่นออก 795 ล่าง 57 ของเลขลับนางฟ้า เพิ่นก็เข้าไปแต่รูด 9 เนาะค่ะ เข้าตัวหนึ่ง เข้าตัวรูด มาเบิ่งประวัติของเพิ่นจักหน่อย วันที่ 7 วันที่ 7 เพิ่นก็เข้าไป 8 กับ 1 เนาะค่ะ จับคู่บ่มาเนาะ จับคู่ไม่มา ของเลขลับนางฟ้าค่ะ วิ่งรูดเข้าทั้งสองตัว 1 บนล่างเนาะค่ะ ก็ถือว่าบ่หลุดก็ดีอยู่เนาะค่ะ ดีอยู่ เอาไปเบิ่งตัวใหม่ของเพิ่นกันค่ะ ตัวใหม่เลขลับนางฟ้า วันที่ 11 เมษา 2568 ลาวพัฒนาวิ่งรูด 9 กับ 6 ค่ะ 9 กับ 6 เพิ่นเน้นเจาะ 6 ตัวเดียวค่ะ ตัวเน้น 6 ตัวเดียวเนาะ สองตัวสี่หาง 93 63 94 64 ค่ะ เบิ้ลก็จะมี 99 66 เนาะ สามตัวสามหาง 963 963 964 996 ค่ะ วันที่ 11 เมษาอย่าลืมเด้อค่ะ สายเบิ้ล สายวิ่ง สายรูดก็อย่าลืม กราบขอบบุญขอบคุณเลขลับนางฟ้าเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ แล้วก็ขาดบ่ได้คือเอฟซีค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ที่มาคอมเมนต์ ที่มาให้กำลังแรงใจเจ๊ตาเนาะ เน้นเจาะเพิ่นเด้อค่ะ เน้นเจาะ 63 64 963 964 ค่ะ แคปหน้าจอ ไปจะไปต่อกับเลขลับนางฟ้าเนาะค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปก็จะเป็นของเลขมีที่มาเนาะค่ะ เลขมีที่มาเพิ่นก็เข้าไปตัววิ่ง 9 สองตัวมาตัวหนึ่งเนาะค่ะ สองตัวมาตัวเนาะ ก็ถือว่าบ่หลุดเนาะค่ะ เนาะ เบิ่งประวัติเพิ่น บ่หลุด เข้าไป 9 วิ่งรูดอยู่เนาะค่ะ เลขมีที่มาวันที่ 7 ก็เข้าไปวิ่ง 8 เข้าไป 8 ตัวเดียวเนาะค่ะ คือกันกับมื้อวันที่ 9 เนาะ เอาไปใหม่ค่ะพี่น้อง ไปต่อไปใหม่กับเลขมีที่มาเนาะ กับเลขมีที่มาลาวพัฒนาค่ะ เลขมีที่มาลาวพัฒนา วิ่งรูด 4 กับ 6 เน้นเจาะ 4 ตัวเดียวเด้อค่ะ วิ่งรูดของเพิ่น สองตัวสี่หาง 40 60 42 62 ค่ะ เบิ้ลก็จะ 44 กับ 66 เนาะ สามตัวสามหาง 640 642 664 ค่ะ 11 เมษา ลาวพัฒนาออก 2 ทุ่มครึ่งค่ะ ไปตามกันต่อ กราบขอบบุญขอบคุณเลขมีที่มาเด้อค่ะ ที่เอามาวางทางช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะ ลาวพัฒนาเนาะค่ะ เน้นเจาะก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง 40 40 42 แล้วก็สามตัว 64 640 642 ค่ะ เพิ่นเน้นสองหางเลขสามตัวเพิ่นเนาะ เลขมีที่มาค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับเลขมีที่มาลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่ง เป็นวันศุกร์ เป็นวันศุกร์ที่ 11 เนาะค่ะ ที่ 11 เมษายน 2568 ค่ะ ลาวพัฒนาออก ไปลุ้นกันต่อเนาะค่ะพี่น้อง ให้โชคดีให้มันหมานกันเนาะ ขอให้เลขเพิ่นเข้าเพิ่นปังเนาะ ให้เอฟซีได้โชคดี ให้ได้ยิ้มได้หัวกันเนาะ ให้มีความสุขกัน คลิปนี้ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณเอฟซีทุกท่านคือเก่าล่ะค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะ แล้วก็ทั้งแนวทางที่เพิ่นให้มาวางทางช่องเนาะค่ะ เป็นของมาดามคำนวณเนาะค่ะ มาดามคำนวณเลขมีที่มา เลขลับนางฟ้าค่ะ สามเซียนค่ะ คลิปนี้ แคปหน้าจอค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีเนาะ มีสุขภาพแข็งแรงคือเก่าค่ะ ทั้งใจทั้งกาย เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยเนาะ เดินทางไปให้มีโชค กลับมาให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ